กลับมาอัปเดตนะคะ คุณแม่ใกล้คลอดสำหรับคลิปเมื่อ สัปดาห์ก่อนกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คุณแม่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เลยกำหนดคลอดลูกมาแต่ว่าน้องยังไม่คลอด แต่ตอนนี้นะคะ น้องคลอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อน้องคลอดแล้วนะคะ แอนก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเกี่ยวกับการบำรุงน้ำนมคุณแม่กันค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เวลาเจอกระต่ายคลอดลูกแล้วไม่รู้จะดูแลหรือว่าบำรุงน้ำนมของน้องกระต่ายยังไง ไปดูกันค่ะว่าแอนใช้ตัวช่วยอะไรกัน แต่บอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับทางฟาร์ม dollar rabbitry นะคะ เคล็ดลับของแอนก็คือ ถ้าอยากให้น้ำนมของกระต่ายมีเยอะๆเนี่ย เมื่อกระต่ายคลอดลูกแล้วนะคะ แอนก็จะใช้ใบตั้งโอเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวกระตุ้นน้ำนมให้น้องกระต่ายนั่นเอง การหาซื้อใบตั้งโอก็ง่ายมากเลยนะคะ ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนี่แหละค่ะ กำละห้าบาทสิบบาทนะคะ โดยทั่วไป หลังจากนั้นนะคะนำมาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ตัดรากทิ้งค่ะ เราจะให้ทั้งต้นนะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นท่อนๆให้น้องกินก็ได้นะคะ และสำหรับระยะเวลาในการให้นะคะ ก็อาจจะให้แบบนี้วันละหนึ่งครั้งเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะ สำหรับทางแอนนะคะ เชื่อว่าการให้ผักตังโอตัวนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นน้ำนมและทำให้น้ำนมไหลออกได้ดีเลยค่ะ หากใครพิจารณาแล้วว่าควรทำตามนะคะ ก็ลองทำตามกันได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dollar Rabbitry ของแอนไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามเพจ Facebook นะคะ Dollar Rabbitry ด้วย เพราะทางฟาร์มเรามีน้องกระต่ายน่ารักน่ารักให้คอยชมกันอยู่เรื่อยๆค่ะ